คำทำนายดวงชะตาวันที่ 1 ตุลาคม 2568 ภาพรวมดวงดาวประจำวัน วันพุธที่ 1 ตุลาคม 2568 วันแห่งการเจรจา เตรียมรับคลื่นพลังแห่งดวงดาว วันนี้เปรียบเสมือนความสงบนิ่งอันเปี่ยมด้วยพลังก่อนการเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์ทางโหราศาสตร์จะมาถึงในวันรุ่งขึ้น ท้องฟ้าในวันนี้ถูกครอบงำโดยอิทธิพลของดาวพุธเลข 4 ซึ่งเป็นดั่งจอมทัพแห่งสติปัญญาและการสื่อสาร ที่โคจรอย่างองอาจและทรงพลังในราศีตุล อันเป็นราศีแห่งความสมดุล การทูต และความสัมพันธ์อันดีงาม การสถิตอยู่ณตำแหน่งนี้ทำให้พลังแห่งการเจรจาต่อรองโดดเด่นเป็นพิเศษ เป็นวันที่วาทศิลป์สามารถเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดีได้อย่างน่าอัศจรรย์ ยิ่งไปกว่านั้น การที่ดาวอังคาร เลข 3 ดาวแห่งความกล้าหาญและความมุ่งมั่น ได้ร่วมสถิตอยู่ในราศีตุลด้วย ยิ่งเป็นการเติมเชื้อไฟแห่งความกระตือรือร้นเข้าไปในการสื่อสารทำให้วันนี้ไม่ใช่เป็นเพียงวันแห่งการพูดคุยที่สวยหรู แต่เป็นวันแห่งการเจรจาเชิงรุก ที่สามารถนำไปสู่ข้อสรุป และการลงมือทำที่เป็นรูปธรรมได้จริงๆ ขณะเดียวกัน ดาวอาทิตย์ เลข 1 ที่ยังคงสถิตอยู่ในราศีกัน คอยย้ำเตือนให้ทุกการตัดสินใจ และการสื่อสารต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลที่ผ่านการวิเคราะห์มาอย่างละเอียดถี่ถ้วน สถานะของวัน เป็นวันกลางๆที่มีพลังงานสมดุล ไม่ใช่วันมงคลฤกษ์ที่โดดเด่น แต่ก็ไม่ใช่วันที่เสียหาย จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเตรียมการ การวางแผน และการจัดการเรื่องต่างๆ ให้เข้าที่เข้าทาง วันสำคัญ ไม่ตรงกับวันหยุดราชการ หรือวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาของไทย สิ่งที่ควรทำ การเจรจาต่อรองทางธุรกิจ การพูดคุยเพื่อหาข้อสรุป การนำเสนอแผนงานหรือไอเดียใหม่ๆ การเซ็นสัญญาที่ได้ตกลงกันไว้แล้ว การเคลียร์เอกสารเก่าที่คั่งค้าง การติดต่อประสานงานที่ต้องอาศัยศิลปะในการพูด วันนี้เปรียบเสมือนความสงบก่อนพายุ แต่เป็นพายุแห่งโอกาสที่จะมาถึงในวันรุ่งขึ้น การที่ดาวพุธเลข 4 โคจรอย่างแข็งแกร่งในราศีตุลนั้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นดั่งเครื่องมือที่จักรวาลมอบให้ เพื่อใช้ในการเตรียมความพร้อม การใช้พลังแห่งการสื่อสารที่สมดุลในวันนี้ เพื่อจัดการปัญหาที่คั่งค้าง และสร้างความเข้าใจอันดีกับผู้ที่เกี่ยวข้อง จะช่วยให้ท่านสามารถรับมือ และใช้ประโยชน์จากคลื่นพลังงานมหาศาลของดาวพฤหัสบดี เลข 5 ในวันถัดไปได้อย่างราบรื่นและเต็มศักยภาพ หัวใจสำคัญที่สุดของวันนี้ คือสภาวะของดาวพฤหัสบดี เลข 5 ประธานแห่งดาวศุภเคราะห์ ที่กำลังโคจรอยู่ในองศาสุดท้ายของราศีเมถุน เป็นสภาวะเตรียมย้ายที่สั่งสมพลังงานมหาศาลไว้ รอวันที่จะปลดปล่อยออกมาในวันถัดไป บรรยากาศของวันนี้จึงเต็มไปด้วยการรอคอย และเป็นสัญญาณเตือนจากจักรวาล ให้ทุกท่าน เร่งสะสางภารกิจเก่าที่ยังคั่งค้าง จัดการเอกสารให้เรียบร้อย และเคลียร์ปัญหาที่คาราคาซังให้เสร็จสิ้น โดยใช้พลังแห่งการสื่อสารที่สมดุลของดาวพุธ เลข 4 เป็นเครื่องมือ วันนี้จึงไม่ใช่วันสำหรับการเริ่มต้นโครงการใหม่ที่ยิ่งใหญ่ แต่เป็นวันที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการเตรียมพื้นที่ในชีวิตให้พร้อมสำหรับโอกาส และความเจริญรุ่งเรืองครั้งใหม่ที่กำลังจะมาถึง เป็นการปิดฉากบทเก่าอย่างสวยงาม เพื่อเปิดรับบทใหม่ที่รุ่งโรจน์กว่าเดิม จุดเด่น จุดเด่นสุดของวันนี้คือพลังแห่งการสื่อสารที่เฉียบคมและสมดุลอย่างหาได้ยาก จากอิทธิพลของดาวพุธ เลข 4 ที่โคจรอย่างทรงพลังในราศีตุลทำให้วันนี้เป็นวันทองของการเจรจาต่อรอง การทูต และการสร้างความเข้าใจอันดีงามคำพูดจะมีน้ำหนักและเปี่ยมด้วยเหตุผล สามารถโน้มน้าวใจผู้คนได้อย่างง่ายดาย การประสานงานหรือการนำเสนอผลงานที่ต้องอาศัยทั้งข้อมูลที่รัดกุม และวาทศิลป์ที่นุ่มนวลจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูง ข้อดี เป็นวันที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการสะสางปัญหาเก่าที่คาราคาซัง ให้หลุดล่วงไปได้ด้วยดี การเคลียร์เอกสาร การปิดการขาย หรือการสรุปข้อตกลงที่ได้พูดคุยกันมาแล้ว จะราบรื่นเป็นพิเศษ พลังของดาวอังคารเลข 3 ที่ร่วมอยู่ในราศีตุลยังช่วยเสริมให้การสื่อสารนั้นนำไปสู่การลงมือทำที่เป็นรูปธรรมได้จริง ๆ ด้วย ไม่ใช่เป็นเพียงลมปาก เป็นช่วงเวลาที่สามารถสร้างพันธมิตร และได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างได้ง่าย ข้อด้อย ข้อด้อยสำคัญของวันนี้ ไม่ได้มาจากพลังดาวที่ขัดแย้งกันโดยตรง แต่มาจากสภาวะรอการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของดาวพฤหัสบดี เลข 5 ที่กำลังจะย้ายราศีในวันรุ่งขึ้นทำให้พลังงานโดยรวมของวันนี้ ไม่มั่นคงและไม่เหมาะกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ ๆ เปรียบเสมือนการสร้างบ้านบนพื้นที่ที่กำลังจะเกิดแผ่นดินไหวในอีกไม่ช้า รากฐานจึงยังไม่แข็งแรงพอ ข้อเสีย การริเริ่มโครงการใหม่ หรือการตัดสินใจครั้งใหญ่ในวันนี้ มีความเสี่ยงสูงที่จะพบกับอุปสรรคที่ไม่คาดฝันในภายหลัง หรืออาจจะมีการปรับเปลี่ยนแผนการครั้งใหญ่ เมื่อพลังงานของดาวพฤหัสบดี เลข 5 เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงในวันถัดไป การลงทุนหรือการทำสัญญาใหม่ในวันนี้ อาจมีเงื่อนไขซ่อนเร้น หรือเกิดความผิดพลาดในรายละเอียดได้ง่าย เนื่องจากบรรยากาศเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน คำแนะนำเพิ่มเติม จงใช้พลังแห่งการสื่อสารให้เป็นประโยชน์สูงสุด ในการปิดจ็อบและเคลียร์ทาง ไม่ใช่การเปิดหน้าใหม่ ทบทวนแผนงานเก่าๆ ติดต่อประสานงานในเรื่องที่คั่งค้าง และแก้ไขความเข้าใจผิดกับผู้คนให้เรียบร้อย การกระทำในวันนี้ คือการปูทางและสร้างฐานที่มั่นคง เพื่อเตรียมพร้อมรับคลื่นพลังแห่งโอกาส และความสำเร็จครั้งใหม่ที่จะถาโถมเข้ามาอย่างเต็มกำลัง ในวันรุ่งขึ้น และวันต่อๆไป แหล่งข้อมูลและเนื้อหาที่เกี่ยวข้อง